สวัสดีครับวันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ เป็น รถยนต์ Suzuki Celerio นะครับ น้ำมันเครื่องที่ลูกค้าเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น Special Tech AA 0W20 นะครับ แล้วก็มีตัว Ceratec ด้วยนะครับ ที่เป็นสารเคลือบเครื่องยนต์สร้างชั้นฟิล์มถึง 2 ชั้นนะครับ เริ่มแรกก็เริ่มด้วยกับการเป่าฝุ่นนะครับ แล้วก็ใช้ลิฟต์ยกรถขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นครับก็ทำการไขน็อตใต้ท้องน้ำมันเครื่องออกนะครับ เพื่อถ่ายน้ำมันเครื่องเก่าออกนะครับ น้ำมันเครื่องเก่านะครับที่มีอายุการใช้งานมาหลายกิโลเมตรแล้วนะครับจะมีสีดำแบบนี้นะครับผม ก็จะรอจนน้ำมันเครื่องออกหมดเป็นหยดทีละหยดทีละหยดทีละหยดก่อนนะครับแล้วจะใส่น็อตกลับเข้าไปใหม่นะครับ หลังจากนั้นก็จะเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องครับผม กรองน้ำมันเครื่องนะครับควรเปลี่ยนทุกๆ ครั้งที่มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม จะมีน้ำมันเครื่องเก่านะครับค้างอยู่ที่กรองน้ำมันเครื่องเก่าด้วยนะครับผม ครับแล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปนะครับ โดยการใส่นะครับ ใช้มือหมุน แล้วก็ใช้ตัวบล็อกไขอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไปนะครับ ผมน็อตน้ำมันเครื่องนะครับ ไขให้แน่นนะครับ ผมตรงนี้นะครับ เพื่อที่น้ำมันเครื่องจะได้ไม่มีการรั่วซึมออกมานะครับ ผม แล้วก็ใช้สเปรย์ทำความสะอาดคราบน้ำมันนะครับ ออกนะครับ หลังจากนั้นก็มาเทน้ำมันเครื่องใหม่เข้าไปเลยนะครับ ผม ตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับรถที่เป็นรถเล็กๆนะครับอีโคคาร์อะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมสาร Ceratec ไปด้วยนะครับ ผมสาร Ceratec นะครับจะเป็นสารที่สร้างชั้นฟิล์มถึง 2 ชั้นนะครับ เคลือบเครื่องยนต์นะครับ ลดการสึกหรอลดแรงเสียดทานนะครับ ผม ตัวนี้สามารถอยู่ได้ถึง 50,000 กิโลเมตรเลยนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องก็ไม่หลุดออกนะครับ ผม แล้วก็เติมน้ำมันเครื่องเพิ่มเข้าไปอีกนะครับ ผมให้ได้อัตราส่วนที่เครื่องยนต์ต้องการนะครับผม ครับหลังจากนั้นก็เช็ควัดระดับน้ำมันเครื่องนะครับ ให้อยู่ในเกณฑ์ที่ได้มาตรฐานนะครับผม แล้วก็เป็นบริการฟรีจากทางร้านนะครับ โดยการทำความสะอาด Air 4 นะครับ ร้านทำความสะอาด Air 4 ด้วยน้ำยาของ liquimoly นะครับ แล้วก็ทำความสะอาดห้องเครื่องนะครับ ผมให้เล็กน้อยนะ ครับผม หลังจากนั้นก็เสร็จสิ้นนะครับ ก็สามารถกลับบ้านได้นะครับ ก็สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกับร้าน Nada Racing Shop นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ไปแล้วครับ สวัสดีครับ